สวัสดีครับ วันนี้วันอังคารที่ 1 พฤศจิกายน 2565 วันนี้ผมก็ตื่นขึ้นมาตามปกติเหมือนทุกๆวันเสร็จแล้วก็อาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันแล้วก็ค่อยมาแต่งตัวครับ ชุดวันนี้เป็นชุดกีฬาสีเสร็จแล้วก็ค่อยจัดเตรียมอุปกรณ์การเรียนเพื่อที่จะเตรียมตัวเรียนในวันนี้ครับ วันนี้ก็เป็นวันเปิดเรียนวันที่ 2 ของเทอม 2 นะครับ ก็ ยังถือว่าเรียนตามปกติอยู่นะครับ ก็เรียนเรื่องใหม่เพิ่มนะครับ ก็เรื่องเทอม1ก็ ผ่านไปแล้วนะครับ ทีนี้ก็จะเรียนในเทอม2นั่นเองครับ ตารางเรียนก็มีการสับเปลี่ยนนะครับ ก็เปลี่ยนตามปกติเลยครับ วันนี้ก็น่าจะมีเรียนตามปกติตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นเลยนะครับ เลิกก็น่าจะเลิกประมาณ4 โมงนะครับตามตารางครับ ถ้าไม่ได้เรียนเสริมก็จะเลิกเร็วหน่อยนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็อากาศก็เย็นอยู่นะครับ วันนี้ก็อุณหภูมิเริ่ม หนาวๆเย็นๆนะครับ เดี๋ยวก็จะเอาเสื้อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็น่าจะมีแค่นี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าก็ค่อยมาว่ากันใหม่ครับ บ๊ายบาย